สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียน EP 4 กันนะคะ ใน EP นี้เราจะฝึกใช้สูตร Max และ Min Max จะช่วยหาค่าสูงสุดในชุดข้อมูล ส่วน Min จะช่วยหาค่าต่ำสุดนะคะ
เป็นสูตรที่ใช้งานง่ายมาก ๆ อีกสูตรหนึ่ง นั่นก็คือ max และ min ค่ะ ถ้าเราต้องการหาค่าที่มากที่สุด ให้นึกถึงสูตร max วิธีใช้ก็ง่ายมาก แค่พิมพ์ว่าเท่ากับ max จากนั้นครอบช่วงข้อมูลที่ต้องการแล้วกด enter เราก็จะได้ค่าที่มากที่สุดออกมาเลยค่ะ ส่วนถ้าเราต้องการหาค่าที่น้อยที่สุด ก็ใช้สูตร min เขียนว่าเท่ากับ min แล้วเลือกช่วงข้อมูลที่ต้องการเหมือนกัน จากนั้นกด enter ก็จะได้ค่าที่น้อยที่สุดค่ะ พูดง่ายๆก็คือ max หาค่าสูงสุด และ min หาค่าต่ำสุด ใช้งานคู่กันบ่อยมากๆเลยค่ะ
ต่อไปเราจะทำใบงาน EP 4 นะคะ ใบงานมีตารางสินค้าและยอดขาย พร้อมช่องว่างให้กรอกผลลัพธ์ Max และ Min งานของนักเรียนทุกคนคือ ใช้สูตร Max หายอดขายสูงสุด แล้วกรอกในช่อง Max ใช้สูตร Min หายอดขายต่ำสุด แล้วกรอกในช่อง Min อย่าลืมพิมพ์สูตรลงไปในเซลล์เลยนะคะ ไม่ใช่ใส่ตัวเลขเอง เพราะเราจะฝึกใช้งานสูตรจริงที่ใน Excel ค่ะ
ตอนนี้เราจะมาเฉลยใบงาน EP 4 Max and Min กันค่ะ เราใช้สูตร Max หายอดขายสูงสุด และสูตร Min หายอดขายต่ำสุด สูตร Max เท่ากับ Max วงเล็บ B2 โคลอน B6 ปิดวงเล็บ ผลลัพธ์ยอดขายสูงสุดคือ 70 สูตร Min เท่ากับ MIN วงเล็บ B2 โคลอน B6 ปิดวงเล็บ ผลลัพธ์ยอดขายต่ำสุดคือ 20 เหตุผลที่เราต้องใช้สูตร max และ min คือ เราจะได้รู้ตัวเลขสูงสุดหรือต่ำสุดทันที โดยไม่ต้องเปรียบเทียบทีละตัว สูตรนี้ใช้ได้กับข้อมูลจำนวนมากและช่วยลดความผิดพลาด หลังจากดูเฉลยแล้ว ทุกคนลองเปลี่ยนตัวเลขในตารางดูค่ะ แล้วสังเกตว่า max และ min จะเปลี่ยนตามข้อมูลใหม่ทันที นี่คือข้อดีของการใช้สูตรใน Excel